สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน ทีนี้เราอยู่กันที่หวยลาวนะครับวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน ห้าสูตรด้วยกันนะครับ ผลงวดที่ผ่านมานะครับวันที่ ยี่สิบ ผลออก ศูนย์ ห้า หก ล่าง หนึ่ง ศูนย์ สูตรที่ให้ไว้นะครับ เข้ามาก็จะมีเด่นล่างเข้าเลขศูนย์กับเลขหนึ่ง เด่นบนล่างเข้าเลขศูนย์ สองตัวล่างเข้าชุดวัดใจนะครับศูนย์ หนึ่ง ตัวนี้นะครับเลขเด่นงวดก่อน เด่นล่างเข้าเลขศูนย์ เลขศูนย์มาหลัก หน่วยล่างหลักก็เข้าเลขหนึ่งนะครับเลขหนึ่งมาหลักสิบล่าง เด่นบนล่างเลขศูนย์นะครับมาด้วยกันสองหลัก หลักร้อยกับหน่วยล่าง สองตัวล่างนะครับชุดนี้ที่ให้ไว้ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง เข้าชุดวัดใจนะครับสีเหลืองขีดเส้นใต้ ผ่านไปแล้วนะครับของงวดก่อนถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมสูตรของวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนกันเลยครับ
คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทางสำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านด้วยนะครับ แอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับที่ แอท แซด ดี เก้าเก้าห้า สำหรับหวยลาวพัฒนานะครับ ช่วงโค้งสุดท้ายนะครับ ก็จะให้น้อยชุดนะครับ ในไลน์กลุ่มของเรานะครับ อย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับ
เริ่มมาที่เด่นบนนะครับ เด่นบนเป็นสูตรใหม่ เข้ามาด้วยกัน สิบสี่ งวดนะครับ สูตรนี้ เด่นบน เลขหกเลขเจ็ดเลขหนึ่ง ไปเด่นล่าง สูตรเก่าต่อเนื่องจากงวดก่อนเข้ามาแล้วสามงวดติด งวดล่าสุดก็เข้ามาสองเลขสองหลักนะครับครบเลยนะครับ เป็นล่าง เลขหกเลขเจ็ดเลขเก้า เด่นบนล่าง สูตรเก่าต่อเนื่องจากงวดก่อนเข้ามาแล้วหนึ่งงวดที่ผ่าน เด่นบนล่างหกเจ็ดศูนย์ สรุปนะครับเลขเด่น เด่นบนได้หกเจ็ดหนึ่ง เด่นล่าง หก เจ็ดเก้า เด่นบนล่าง หกเจ็ดศูนย์ ก็จะใช้เลขเจ็ดนะครับ จากชุดวัดใจสองตัวบนใช้เลขหกจากชุดวัดใจสองตัวล่าง เด่นรวมบนล่าง สูตรใหม่นะครับ หมดก่อนที่เข้ามาสองตัวล่างนั้นจะเป็นเลขเด่นวินกันนะครับ สูตรนี้เข้ามาสองงวดนะครับจากสถิติย้อนหลัง เจ็ดเก้าหนึ่งสองห้าหก นำทั้งหกเลขมาวินกันเป็นสองตัวไม่รวมเลขเบิ้ล ได้สองตัวบนชุดนี้ครับ ชุดวัดใจสองตัวบนนะครับก็จะมีหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด สองเจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดแล้วก็เจ็ดเก้า กันเบิ้ลจะเป็นหกหกเจ็ดเจ็ดหนึ่ง ต่อไปเป็นสองตัวล่าง จุดวัดใจสองตัวล่างนะครับหนึ่งหก สองหกห้าหกหกเจ็ดหกเก้าเจ็ดเก้า กันเบิ้ลนะครับหกหกเจ็ดเจ็ดเก้าเก้า ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับทั้งสองตัวบนและสองตัวล่าง เป็นสามตัวบน สูตรใหม่นะครับ สูตรนี้เข้ามาด้วยกันสองงวดจากสถิติย้อนหลัง หน่วยบนบวกสิบล่างบวกศูนย์บวกสองบวกสองบวกสี่บวกหนึ่ง เจ็ดเก้าหนึ่ง ห้าหก นำทั้งห้าเลขนะครับมาวินกันเป็นสามตัวไม่รวมเบิ้ลไม่รวมหาม ได้สามตัวโต๊ดทั้งหมดสิบชุดดังนี้ครับ หนึ่งห้าหก หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งห้าเก้า หนึ่งหกเจ็ด หนึ่งหกเก้า หนึ่งเจ็ดเก้า ห้าหกเจ็ด ห้าหกเก้า ห้าเจ็ดเก้า แล้วก็หกเก้า ชุดด้วยกันนะครับสำหรับสามตัวโต๊ด ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับเวลาพัฒนานะครับ วันจันทร์นะครับ ยี่สิบสาม มิถุนายน ทุกสูตรนะครับก็เป็นสูตรจากการคำนวณมีถูกมีผิดนะครับมีเข้ามีหลุด ใครชอบสูตรจากการคำนวณนะครับติดตามช่องเราไว้ได้นะ
ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปันกันทุกงวดฟรีๆ เน้นนะครับไปที่หวยลาวกับหวยฮานอย หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนานะครับ ทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับ มีสองแนวทางเป็นชุดแบบนี้นะครับ แล้วก็สูตรปักหลัก แล้วก็หวยฮานอยมีสองฮานอยนะครับ ตอนนี้ฮานอยพิเศษกับฮานอยปกติ หรือว่าฮานอยธรรมดานะครับ แล้วแต่จะเรียกกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดี ร่ำรวย ถูกหวยกันทุกคนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ